หายหายสวัสดี สวัสดี ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ลูกเพจลูกช่องที่เคารพ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมช่อง Niyari แลฝันหวาน กับรายการเล่าให้ฟังแลฝันหวาน ช่วงนิยายสีชมพู ก็ก่อนจะเข้าเรื่อง วันนี้อสูรขนนกตัวน้อยล่องลอยตามใบไม้คนนี้ จะมาขอกำลังใจจากท่านผู้ชม คนละสิบไลค์และก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Niyari ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเข้าเรื่องเลยดีฝ่า ผู้ประพันธ์เรื่องนี้ นามปากกา Fuchsia สำนักพิมพ์ sugar rain กับเรื่อง
The Challenger Gang สูตรรักจับหัวใจคุณชายเย็นชา รำนำ ในเช้าที่แสนจะสดใส อากาศเริ่มเป็นใจทำให้ทุกคนอยากตื่นเช้ามาทำงาน และก็เป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขมาก แต่ทว่าในวันนั้นก็ใช่ว่าจะมีเรื่องดีเสมอไป อย่างเช่นวันนี้ในช่วงบ่ายของวัน มันเป็นอะไรที่แย่มากสำหรับใครคนหนึ่งที่ต้องเจอเรื่องอะไรแย่ๆ และนี่คือเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในร้านเค้กแห่งหนึ่งอ๋อ นี่คิดจะกินแล้วไม่จ่ายอย่างนั้นเหรอ ได้ แบบนี้ต้องเจอมินโซริมซะหน่อยแล้ว โซริมแผดเสียงแวดแวดดังไปทั่วร้านเค้กของเธอ เมื่อจับได้ว่ามีลูกค้าตัวดีคิดจะกินฟรีแล้วชิ่ง ไม่จ่ายตังค์ เธอถลกแขนเสื้อเหมือนจิ๊กโก๋ ท่าทางกากันมาลูกสาวกำนันเข้าคู แทนที่ลูกค้าตัวแสบจะกลัว นายนั่นกลับทำท่าน่ารำคาญ ลุกขึ้นยืนข่มเธอสมิธโซริมอ้าปากหวอ อีตานี่สูงเป็นบ้าเลยแฮะ หน้าตาก็หล่อไม่เบา แต่ไม่น่ามีนิสัยชอบกินฟรีแล้วชิ่งเลย ชักดาบเป็นว่าเล่นเลย นี่คงพอสำหรับข้า เค้กเกกแย่ๆของเธอนะ เอาไปรูดปื๊ดไป นายนิสัยเสีย ดีดบัตรเครดิตใบเล็กๆใส่หน้าโซริม เธอเบี่ยงหน้าดบวุ่นวาย น้อย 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 ที่จะกินฟรีแล้วยังด่าว่าเค้กของฉันไม่ได้เรื่องอย่างนั้นเหรอ แบบนี้เอาไว้ไม่ได้แล้ว โซริมหันซ้ายแลขวา หาเครื่องทุ่นแรงมาเล่นงานกับคนที่คิดจะลองดีกับเธอ เกิดอะไรขึ้นเหรอโซริม เสียงคุ้นหูของมินคิมนายัง เพื่อนรักและเจ้าของร้านเค้กอีก คน ดังแทรกขึ้นมา โซริมหันไปมองเพื่อนอย่างดีใจ นายยัง แกมาก็ดีแล้ว มาช่วยฉันจัดการไอ้พวกนิสัยเสีย คิดจะกินฟรีของร้านเราหน่อยสิ โซริมฟ้อง นายยังเดินดิ่งมาหาทั้งคู่ทันที อ้าว พี่แบบนี้ก็สวยสิ หน้าตาก็ดีไม่น่ามีนิสัยแบบนี้เลยนะ นายยังเปิดศึกทันที เมื่อรู้ว่าพวกเบ่งกินฟรีมาอาละวาด ฉันมีแค่บัตรเครดิต ถ้าเธออยากได้ก็เอาไป แต่จะให้เอาเงินสด ฉันพูดเรื่องนี้เลยว่าฉันไม่มี นายนิสัยเสียลอยหน้าลอยตาตอบ ไม่ได้สนใจท่าทางเหมือนแมวขู่ของสอง สาวนี้เท่าไหร่ แกเห็นไหมนายยัง ว่านายนี่คิดจะกินและเบี้ยว โซริมเติมเชื้อไฟไม่ยั้ง แล้วมันก็ได้ผล ได้ จะกินฟรีใช่ไหม ถ้าจะกินฟรีก็ต้องโดนแบบนี้ นายยังหันไปหยิบจานเค้กที่เหลือขึ้นมาถือไว้ในมือ แบบนี้มันต้องเจอวิชาเค้กละเลงหน้าและเฟยย่า แต่ก่อนที่วิชาเค้กจะละเลงหน้าได้สำเร็จ ได้สำแดงเดชนั้น ข้อมีข้อมือของใครบางคนมาจับข้อมือเล็กๆของนายยัง แล้วก็บีบข้อมือของเธอ จากแรงอันแข็งแกร่งของคนที่ยืนอยู่ด้านหลัง โอ๊ย เธอนิ้วหน้าเจ็บ หันไปมองคนบังอาจที่ทำกับเธอแบบนี้ หวังจะเอาเรื่องเต็มที่ แต่เมื่อเห็นหน้าตารอแบบไม่บรรยาบรรยังของนายนั่น นายยังก็เปลี่ยนเป็นตะลึง คนบ้าอะไรไม่รู้ ดูมุมไหนก็หล่อ ปากคิ้วคอคาง ดูดีไปซะหมด นี่ขนาด ทำหน้า ชาชืด เหมือนยังกับผีดิบ ยังหล่อขนาดนี้เลย หมดเวลาสนุกแล้วเว้ย โฮเซ นายผีดิบพูดเสียงเย็นชา ว้า ฉันยังสนุกอยู่เลยนะ ฮุนซู นายนิสัยเสียตอบเขา แต่ก่อนที่สองคนนี้จะได้ทำอะไรต่อ ก็มีผู้ชายหล่อโฮกอีกสองคนเดินเข้ามาสมทบภายในร้าน นายยังและโซริมมองหน้าสี่หนุ่มไปมา ออกอาการงงเต็กเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็มีผู้ชายหน้าตาหล่อเข้ามาถึงที่สี่คนบุกร้านของพวกเธอ โอ๊ย แม่ละงง กลับกันดีกว่า โฮเซ นายผีดิบชวนอีกครั้ง นายนิสัยเสียพยักหน้าตกลง ก่อนจะหันมายิ้มเจ้าเล่ห์ให้กับสองสาว วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ วันหลังฉันจะมาเยี่ยมใหม่ นายนั่นล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า หยิบเงินสดออกมา แล้วโยนขึ้นปลิวว่อนไปในอากาศ เป็นค่าเค้กของพวกเธอ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย นายผีดิบจึงปล่อยมือนายยัง แล้วเดินนำคนอื่นออกจากร้าน นายยังกัดฟันกอด หันไปมองเค้กที่อยู่ในตู้โชว์ ทำกันขนาดนี้ ไม่มีทางสละที่ฉันจะยอม ย่า แก๊งอันธพาลยังออกไม่พ้นจากตัวร้านด้วยซ้ำก้อนเค้กก้อนโตก็ลอยละลิ้วตามหลังมา พรับ เค้กอัดหน้าหัวนายผีดิบเต็มๆ สายตาทุกคู่หันควับมามอง อย่างตกใจสีหน้าเย็นชาของนายผีดิบเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโกรธขึ้นมาทันทีแต่ว่านายยังก็ยังไม่หยุดเธอก้มไปเก็บเงินที่กองกระจัดกระจายอยู่กับพื้นขึ้นมา เดินปรีเข้าไปยืนตรงหน้านายผีดิบอะไรนั่น แล้วก็ปาเงินใส่พวกนั้น อย่างเหลืออด เก็บเงินสกปรกของพวกนายคืนไปเถอะ และออกไปจากร้านของฉันเดี๋ยวนี้เลย นายยังตวาดไล่ด้วยความโกรธโซวิงวิ่งเข้ามาจับแขนเพื่อนรักเอาไว้แน่นเธอเริ่มคุ้นๆว่าผู้ชายสี่คนนี้มายืนทำหน้ายักษ์อยู่ในร้านของเธอตอนนี้เป็นใคร นายผีดิบผ่อนลมหายใจพยายามข่มอารมณ์ท่ามกลางเพื่อนร่วมแก๊งที่ทำหน้าเหมือนว่าตอนนี้ นายนั่นพร้อมที่จะอาละวาดเต็มที่และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนายผีดิบกระชากแขนนายยังกลับมาที่ตู้โชว์เค้กก่อนจะหยิบเค้กในตู้ก้อนโตมาละเลงลงบนหัวของเธอทั้งก้อน โอ๊ยไอ้บ้าปล่อยฉันนะ เสียงโวยวายของหญิงสาวดังขึ้นแต่นายผีดิบกลับไม่ได้หยุดยั้งอันใด นี่คือสิ่งที่ตอบแทนสำหรับคนที่อยากจะลองดีกับฉัน นายนั่นพูดมือก็ละเลงเค้กใส่หัวนายยังจนเลอะเทอะไปหมดโซลิงวิ่งเข้ามาช่วยเพื่อนแต่ก็ถูกสามหนุ่มห้ามเอาไว้แต่ก่อน พอได้แล้วน่าฮุนซู นายหน้ารออีกคนที่ดูใจดีที่สุดในแก๊งห้ามเอาไว้ จำไว้ที่หลังอย่าคิดจะมาลองดีกับฉันอีก นายผีดิบคู่ มองไปยังนายยังตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนจะเดินนำคนอื่นออกไปจากร้านนายใจดีหยิบเช็คออกมาจากกระเป๋าและยื่นให้ แต่สองสาวนั้นไม่รับ นี่ค่าเสียหายถ้ายังเปิด ร้านแบบอย่างสงบสุขแล้วก็อย่ายุ่งกับแก๊งชาเลนเจอร์ของพวกเราอีก นายนั่นเอาเช็คไปวางบนโต๊ะแล้วก็เดินตามเพื่อนออกไปทิ้งให้สองสาวยืนงง และก็ตัวสั่นด้วยความโกรธอยู่ตรงนั้น ไม่ว่าพวกนายจะเป็นใครพวกนายต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำกับฉัน นายยังพูดออกไปด้วยความโกรธแค้นดวงตากลมโตลุกโชนไปด้วยไฟอาฆาต